เมียว เมียว ตอนที่ยี่สิบสองตัวอาจารย์ของข้านั้นท่านกำลังจะโกรธแล้ว ชูหวานหนิงฟังถึงตรงนี้ก็เดือดดาลอย่างยิ่งแทบอยากตวัดแส้หลิวออกมาฟาดใส่ร่างสามีภรรยาสกุลเฉินอย่างแรงทันทีแต่เขามิอาจลืมตามาด่าคนหากลืมตาขึ้นมาแดนมายาในข่ายอาคมเขื่อนสภาพจะสลายไปทันที ข่ายอาคมนี้กักวิญญาณได้เพียงครั้งเดียวหากถูกขัดจังหวะสิ่งที่ลั่วเซียนเซียนพูดต่อจากนั้นเขาจะมิอาจได้ยินอีก ด้วยเหตุนี้จึงได้แต่กดข่มเพลิงโทสะท่วมฟ้าเอาไว้ฟังลั่วเซียนเซียนเล่าต่อหลังสิ้นใจวิญญาณของนางไปยังยมโลกก่อนในสภาพสับสนงุนงงไม่รู้ตัวแม้แต่น้อยสิ่งเดียวที่จดจำได้ก็คือมีสตรีสวมเสื้อผ้าสีฉูดฉาดหน้าตาคล้ายเจ้าภาพผีที่ตั้งอยู่ศาลเจ้าดินยิ่งนักเจ้าภาพผีผู้นั้นยืนอยู่เบื้องหน้านางถามนางเสียงแผ่วเบาเจ้าก็เชิญผู้หวนเป็นมิอาจร่วมเตียงตายคงอยากร่วมฝังหรือนางตอบอย่างโลนางข้าอยากข้าอยาก เช่นนั้นก็ให้เขามาอยู่เป็นเพื่อนเจ้าเดี๋ยวนี้ดีหรือไม่รั่วเซียนเซียนแทบหลุดปากตอบว่าอยากแต่พลันนึกขึ้นได้ถึงชะงักข้าตายแล้วหรือใช่แล้วข้าคือเจ้าภาพผีแห่งยมโลก ประทานวาสนาครองคู่ให้เจ้าได้เพื่อความสมปรารถนาที่เจ้ายึดมั่นมายาวนานได้ลงเอยเสียที ลั่วเซียนเซียนตกตะลึงเช่นนั้นเขาว่าอยู่เป็นเพื่อนข้าเขาก็ต้องตายหรือใช่แล้วแต่ว่าหากพาเมตตา เป็นตายเรื่องเล็กเพียงชั่วพริบตามีอันใดแตกต่างกันชูวันนี้ฟังถึงตรงนี้กล่าวในใจว่าเจ้าภาพผีตนนี้ล่อลวงคนให้อธิษฐานต่อนางให้ไปพรากชีวิตดั่งคาดเซียนผู้นี้เป็นเซียนชั่วช้าจริงๆแม้ลั่วเซียนเซียนตายโดยไม่รับความเป็นธรรมแต่เวลานี้ก็ยังไม่ได้กลายเป็นวิญญาณร้ายด้วยเหตุนี้จึงส่ายหน้า ช้าช้าไม่อะมิอาจฆ่าเขาไม่ใช่ความผิดของเขาเจ้าภาพผียิ้มอย่างเย็นชาเจ้าจะดีเช่นนี้แล้วได้สิ่งใดตอบแทนนางไม่ฝืนใจลั่วเซียนเซียนในฐานะเซียนนางชักจูงให้ผู้คนอธิษฐานเรื่องชั่วร้ายได้แต่ว่าไม่อาจบิ่งบังคับได้ เงาร่างของนางค่อยๆเลือนรางเสียงค่อยๆจางไปเจ็ดวันคืนวิญญาณ ขณะเจ้ากลับคืนสู่โลกคนในวันที่เจ็ดลองไปดูเหตุการณ์ที่บ้านสกุลฉันสักหน่อยหลังจากนั้นข้าจะมาถามเจ้าอีกครั้งดูว่าเจ้ายังคงไม่เสียใจใช่หรือไม่ เจ็ดวันคืนวิญญาณ มีความเชื่อว่าวิญญาณจะกลับมาบ้านวันที่เจ็ดหลังจากตายไปแล้วเกร็ดความรู้ เจ็ดวันให้หลังวันคืนวิญญาณมาถึงวิญญาณของลั่วเซียนเซียนคืนสู่สติกลับสู่โลกคนเป็นอีกครั้งนางกลับไปตามเส้นทางเดิมในวันวานล่องลอยกลับมายังบ้านสกุลเฉินด้วยความร้อนใจเพื่อไปดูหน้าสามีครั้งสุดท้ายไม่คาดว่าในบ้านสกุลเฉินแขมโคมแขวนโคมผูกผ้าไหมสีนอกเรือนจุดประทัดสิบสอดสินสอดวางเต็มโถงบุผา หวาทิงหรือโถงบุผาในสมัยโบราณใช้เรียกโถงต้อนรับแขกด้านนอกตัวเรือนมักสร้างไว้ในสวนดอกไม้หรือในลานเรือนหน้าโถงแปะอักษรทรงสี่ขนาดใหญ่เฉินฟูรนหน้าตาสดใสเปล่งปลั่งท่าทีเจ็บปวดสักนิดก็หามีไม่กำลังชี้นิ้วสั่งการบ่าวไพร่อย่างน่าชื่นตาบานพวกเขาผูกดอกไม้ติดระบายผ้าแพรแดงไว้ที่สินสอดเป็นผู้ใดจะจัดงานมงคลเป็นผู้ใดจะมอบสินสอดเป็นผู้ใดมีพร้อมทั้งสามแม่สื่อหกเทียบสมรสโออาอย่างยิ่งเป็นผู้ใดหรือ นางทะลุผ่านกลุ่มคนที่กำลังยุ่งง่วนฟังเสียงพูดคุยแผ่วเบาในโลกคนเป็น ยินดีกับเฉินฟูหรนด้วยบุตรชายท่านกับคุณหนูของนายอำเภอยาวมั่นกันแล้วจะจัดงานมงคลเมื่อใดเฉินฟูหรนโชคดีจริงๆคุณหนูยาวเป็นดาวนำโชคของสกุลเฉินจริงๆเพิ่งมั่นหมายสีหน้าเฉินฟูหรนก็ดีขึ้นมากแล้วบุตรชายท่านคุณหนูยาวเหมือนกิ่งทองใบหยกเป็นคู่รักสวรรค์สร้างหน้าอิจฉายิ่งนัก บุตรชายท่านบุตรชายท่านบุตรชายคนใดผู้ใดแต่งงานกับคุณหนูสกุลเหยา นางทะลุผ่านไปมาระหว่างโถงด้านหน้ากระลานด้านหลังที่คุ้นเคยด้วยความบ้าคลั่งขึ้นเรื่อยๆมองหาร่างคุ้นเคยท่ามกลางเสียงพูดคุยสวนเสเฮฮาจากนั้นนางก็หาพบ หน้าพุ่มหมู่ตาลของโถงด้านหลังเฉินปู้หวนยืนเอามือไพล่หลังใบหน้าซูบเสียวแก้มตอบว่ากราบสวมชุดแดงมิใช่ชุดวิวาแต่เป็นชุดแดงลายผีเสื้อเย้าบุปผาที่ว่าที่ลูกเขยสวมในพิธีสู่ขอตามธรรมเนียมของตะเบินชัยเตี๋ย เขาเขาเขาจะไปสู่ขอหรือสินสอดและแก้วแหวนเงินทองเต็มโถงนั่นล้วนเป็นสินสอดที่สามีข้าเฉินปู้หวนเตรียมไว้เพื่อคุณหนูสกุลเหยาหรือนางพลันนึกถึงตอนที่ตนกับสามีแต่งงานกันขึ้นมา อะไรอะไรก็ขาดแคลนนอกจากคนสองคนหัวใจหนึ่งดวงอะไรก็ล้วนไม่มีทั้งสิ้นไม่มีเจ้าภาพไม่มีเพื่อนเจ้าสาวไม่มีสินสอดในตอนนั้นสกุลเฉินยังไม่มั่งคั่งถึงขั้นไม่มีเพชรนิลจินดาที่เหมาะสมแม้สักชุดเขาเข้าไปที่ศาลานเรือนเด็ดดอกส้มสวยบอบบางมาดอกหนึ่งจากต้นส้มที่ทั้งคู่ร่วมกันปลูกนำมาทัดไว้ข้างจอนผมของนางอย่างเบามือนางถามเขาว่าสวยหรือไม่เขาบอกว่าสวยยิ่งนักนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งเขาลูบเรือนผมนางด้วยความเสียใจอยู่บ้างทำให้เจ้าต้องน้อยหน้าแล้ว ลั่วเซียนเซียนเม้มปากยิ้มกล่าวว่าไม่เป็นไรเฉินปูหวนบอกนางว่าอีกสามปีเขาจะแต่งงานกับนางจะจัดพิธีอย่างเอิกเกริกคึกคักเชิญแขกเหรื่อจากสิบลี้แปดทิศมาจะใช้เกี้ยวใหญ่แปดคนหามมารับนางจะนำเครื่องเงินเครื่องทองมามอบให้นางวางสินสอดเต็มโถงบุผา คำมั่นสัญญาในปีนั้นราวกับดังอยู่ข้างหูบัดนี้บุผางามจันเต็มดวงแขกเหรื่อเต็มงานแต่ผู้ที่เขาจะแต่งงานกลับกลายเป็นคนอื่นโทสะล้นฟ้าความเศร้าสร้อยถาโถม ลั่วเซียนเซียนกรีดร้องแทบขาดใจพุ่งเข้าไปฉีกกระชากผ้าไหมแดงที่ประดับอยู่เต็มห้องแต่นางเป็นวิญญาณไม่อาจจับต้องสิ่งใดได้เฉินปูหวนคล้ายจะสัมผัสได้หันหน้ามามองผ้าโปร่งที่ขยับไว้โดยปราศจากลมแววตางุ่นงงว่างเปล่า น้องสาวเดินเข้ามาข้างมวยผมนางเสียปิ่นยกขารู้รอบไว้ทุกให้ผู้ใด นางกล่าวว่าพี่ใหญ่ท่านไปกินอะไรห้องครัวสักหน่อยเถิดท่านไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วประเดี๋ยวยังคงต้องรีบเดินทางไปสู่ขอที่บ้านนายอำเภอท่านทำเช่นนี้ร่างกายจะรับไม่ไหวเฉินปูหวนพันถามหัวยาอย่างไม่มีหัวไม่มีท้ายน้องสาวเจ้าได้ยินเสียงคนกำลังร้องไห้หรือไม่อะไรนะไม่มีนี่พี่ใหญ่ข้าว่าท่านนางกัดฟันไม่ได้กล่าวต่อเฉินปูหวนยังคงจ้องไปยังจุดที่ม่านผ้าโปร่งผิวสะบัดตอนนี้ท่านแม่เป็นเช่นไรคงดีใจแล้วอาการป่วยดีขึ้นหรือยังพี่ใหญ่นางหายดีแล้วก็ดีเฉินปูหวนยืนจะลอยอยู่ครู่หนึ่งพึมพำกับตนเองข้าเสียเสียนเสียนไปแล้วไม่อาจเสียท่านแม่ไปอีกพี่ใหญ่ไปกินข้าวเถอะรั่วเซียนเซียนรำไห้ตะโกนสุดเสียงกลุ่มศีรษะคร่ำครวญไม่ท่านอย่าไปท่านอย่าไป เฉินปูหวนได้ร่างอันอ่อนล้าหายไปตรงหัวมุมลั่วเซียนเซียนยืนอึ้งงันอยู่ที่เดิมคนเดียวหยดน้ำตาโปร่งใสเม็ดใหญ่หยดลงมาพลันยินเสียงบุตรชายคนรอง และบุตรชายคนเล็กของสกุลเฉินที่ทำร้ายนางจนตายกระซิบกระซาบกัน คราวนี้ท่านแม่ก็สบายใจได้เสด็จเฮอสุดท้ายก็ยกภูเขาออกจากอกได้นั่นละสิอุตส่าห์แกล้งป่วยตั้งครึ่งค่อนปีสุดท้ายบีบตัวอับโชคนั้นออกไปได้ท่านแม่จะไม่ดีใจได้หรือน้องชายส่งเสียง พลันกล่าวต่อให้ได้นางจึงตายเช่นนี้เล่าเราไล่นางไปไม่คิดจะทำร้ายนางจนตายยายถึงได้โง่นักไม่รู้จักไปขอให้ใครช่วยใครจะไปรู้หน้าบางกระมังเหมือนบิดาคร่ำครึของนางไม่มีผิดต่อให้ตายก็มาแค้นพวกเราไม่ได้ถึงท่านแม่จะแกล้งป่วยหลอกนางแต่ครอบครัวเราก็ลำบากเจ้าคิดดูบุตรสาวนายอำเภอครับหญิงสาวยากไร้มีแต่คนโง่เง่าถึงจะเลือกนางอีกอย่าง หากล่วงเกินก็หนูเหยาเข้าเราแย่แน่จริงด้วยนางโง่เองไม่อยากมีชีวิตอยู่อยากหนาวตายใครก็ช่วยนางไปได้คำพูดเหล่านี้แว่วเข้าหู หลังจากลั่วเซียนเซียนตายในที่สุดเข้าใจคำว่าชะตาเดียวดายเพียงเพราะยากไร้ต่ำต้อยเทียบไม่ได้กับบุตรสาวนายอำเภอที่สูงศักดิ์เช่นนี้มีแต่คนโง่จึงจะเลือกหญิงตกยากสุดท้ายก็คลุ้มคลั่งนางกลับไปยังหน้าศาลเจ้าภาพผีพร้อมอาฆาตแค้นเต็มอกนางตายที่นั่นนางกลับไปที่นั่นตายามตายอ่อนแอไร้ที่พึ่งยามนี้กลับมาด้วยความอาฆาตล้นฟ้า นางเคยเป็นคนใจดีมีเมตตาทว่ายามนี้กลับใช้ความอาฆาตแค้นทั้งชีวิตและความชั่วที่ไม่เคยปลดปล่อยออกมาในยามที่เป็นมนุษย์กรีดร้องสุดเสียงสองตาแดงก่ำวิญญาณสั่นสะท้าน ลั่วเซียนเซียนยอมสละวิญญาณตกสู่มรรคาวิญญาณร้ายก็เพียงวิงวอนให้สื่ออีเนียงเนียงแก้แค้นแทนข้าข้าจะให้สกุลเฉินทั้งครอบครัวไม่ได้ตายดีข้าจะให้นางให้แม่สามีตามช้ากว่าเดรัจฉานนั้นสังหารบุตรชายนางด้วยมือตนเองบุตรชายทั้งหมดของนางข้าจะให้เฉินปูหวนลงนรกมาอยู่เป็นเพื่อนข้ามาฝังร่วมกับข้าข้าไม่ยอมข้าแค้นข้าแค้นรูปปั้นดินหลุบตาลงมุมปากค่อยๆยกขึ้นน้ำเสียงวังเวงดังก้องขึ้นในศาลเจ้าดินรับการบูชาของเจ้าสนองปรารถนาของเจ้าบัดนี้เจ้าก็คือวิญญาณร้ายสังหารคนที่ชิงชังแสงสีแดงโลหิตสว่างจ้าแสบตาวาบขึ้นมาแล้วลั่วเซียนเซียนก็จดจำเรื่องราวหลังจากนั้นไม่ได้อีกทว่าชูวันหนิงเข้าใจกระจ่างแล้วภายหลังเจ้าภาพผีควบคุมลั่วเซียนเซียนซึ่งเป็นวิญญาณร้ายสิงร่างเฉินฟูรนสังหารบุตรชายสกุลเฉินทีละคน โลงศพแดงบนยอดเขานั้นย่อมเป็นสิ่งที่เจ้าภาพผีทำให้ลั่วเซียนเซียนบรรลุความปรารถนาให้เฉินผู้หวนฝังร่วมกับข้าอีกทั้งยังจงใจวางโลงศพนั้นไว้ในพื้นที่ปลูกเรือนของเฉินปู้หวนกับภรรยาคนใหม่โดยเฉพาะเพื่อให้คำสาปมีแรงอาฆาตพยาบาทที่สุดส่วนกลิ่นน้องม้าในโลงศพของเฉินปู้หวนก็คือกลิ่นแป้งร่ำร้อยผีเสื้อที่ติดตามอยู่บนร่างร่างรั่วเซียนเซียนก่อนจะตายความอาฆาตแค้นและกลิ่นหอมในโลงศพล้วนเข้มข้นอย่างยิ่งเนื่องจากวิญญาณของลั่วเซียนเซียนนอนอยู่กับเฉินปู้หวนในโลง ลั่วเซียนเซียนไม่มีครอบครัวตามประเพณีหากตายไปจะถูกนำไปปรงศพไม่มีการฝังในเหตุนี้นางจึงไร้กายหยาบแต่อยู่ในโลงร่วมฝังของเจ้าภาพผีจึงกลายเป็นร่างออกมาได้ ในตอนนั้นชูวันหนิงฟาดแส้เหลียวเปิดโลงร่วมฝังออกลั่วเซียนเซียนสูญเสียโลงศพซึ่งเป็นที่กำบังไปวิญญาณแตกสลายยากรวมตัวชั่วคราวดังนั้นจึงเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่า ผนึกโลงแค้นหนาแน่นเปิดโลงแค้นเบาบางแต่ในแดนมายานั้นเหตุใดซากศพอื่นล้วนมีคู่สมรสขณะที่ข้างร่างเฉินปู้หวนกลับเพียงเจ้าสาวผีที่ทำจากกระดาษชูวันหนิงคุณคิดอยู่สักพักก็ได้ความกระจ่างเจ้าภาพผีมีทางผิดคำมั่นของตนเองเจ้าสาวกระดาษนี้แทนกายหยาบที่นางทำให้ลั่วเซียนเซียนหรือกล่าวได้ว่าเป็นร่างเสด็จมีเพียงลั่วเซียนเซียนฝังร่วมกับเฉินปู้หวนได้ทุกอย่างล้วนได้รับคำตอบแล้ว ชูหวันหนิงมองหญิงสาวอ่อนแอไร้ที่พึ่งในข่ายอาคมเขาอยากพูดอะไรบางอย่างแต่ก็พูดไม่ออกผู้อาวุโสอี้เหิงไร้วาทศิลป์พูดจาแข็งกระด้างเป็นนิดหลังจากนิ่งเงียบอยู่นานก็ยังคงไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา หญิงสาวยืนในความมืดอันเคว้งคว้างเบิกดวงตากลมโตอ่อนโยนสดใสของนางเอาเอาไว้ ชูวันหนิงมองเข้าไปในตานางทันใดนั้นก็ไม่อาจทนได้อีกอยากจากไปไม่อยากมองดูอีกแม้แต่แวบเดียวเขากำลังจะลืมตาเพื่อออกจากข่ายอาคมคืนสภาพหญิงสาวพลันเอ่ยขึ้น พี่ชายพยายมข้ายังมีเรื่องหนึ่งอยากบอกกับท่านชูหวานหนิงหืมหญิงสาวพลันก้มหน้าลงปิดตาร่ำไห้พลางเอ่ยเสียงเบาว่าพี่ชายพญายมข้าไม่รู้ว่าภายหลังตัวข้าได้ทำสิ่งใดลงไปบ้างแต่ว่าข้าข้าไม่อยากทำร้ายสามีของข้าจริงๆข้าไม่อยากเป็นวิญญาณร้ายข้าข้าข้า ข้าไม่ได้ขโมยส้มข้าคือภรรยาเฉินหลางจริงๆชีวิตนี้ข้าไม่เคยคิดทำร้ายใครจริงๆข้าไม่ได้อยากทำร้ายใครจริงๆขอร้องท่านเชื่อข้าเถอะ น้ำเสียงสะอื้นสั่นเครือทั้งขาดห่วงข้าไม่ได้โกหกข้าไม่ได้โกหกเหตุใดในชาตินี้แทบไม่มีเคยมีใครเชื่อข้าเลยนางสะอื้นไห้คร่ำครวญท่ามกลางความมืดเสียงของชูวันหนิงดังขึ้นเบาๆไม่ได้มากความแต่ก็ไร้ความลังเลอืมร่างผอมบางลั่วเซียนเซียนสั่นสะท้านชูวันหนิงกล่าวตอบว่าข้าเชื่อเจ้าลั่วเซียนเซียนยกมือปาดน้ำตาทว่ายังไม่อาจข่มกลั้นสุดท้ายก็ ปิดหน้าที่อาบด้วยน้ำตาก้มหน้าลงโค้งศีรษะต่ำคำนับไปในความมืดมิดในจุดที่นางมองไม่เห็นชูวันหนิงลืมตาขึ้นอีกครั้งหลังจากลืมตาก็ไม่ได้เอ่ยอะไรอยู่เป็นนาน เวลาในข่ายอาคมไม่ได้เหมือนกับโลกความจริงเขาอยู่ข้างในนั้นนานมากแต่สำหรับคนด้านนอกเวลากลับผ่านไปเพียงชั่วพริบตาโมรานยังไม่กลับมาคนที่มีชีวิตอยู่หลายคนของสกุลเฉินยังมองเขาอย่างร้อนรนชูวันนิ้งพลันดึงแส้หลิวกลับมาเอ่ยไปทางผู้รนผู้เฒ่าเฉินข้าจะทวงความเป็นธรรมให้เจ้าเจ้าหลับเถิด ดวงตาเลื่อนลอยแดงดังโลหิตของผู้รนผู้เฒ่าเฉินลืมขึ้นตัวพลันอ่อนยวบลงกับพื้นหมดสติไป ชูวันหนิงเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งสายตากวาดมองไปยังใบหน้าของเศรษฐีเฉินก่อนก่อนจะไปตกที่บุตรชายคนเล็กน้ำเสียงไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อยยังคงเย็นชายิ่งนักข้าก็ถามครั้งสุดท้ายริมฝีปากของเขาขยับช้าๆเอ่ยทีละคำพวกเจ้าฟังไม่ออกจริงๆหรือว่าเสียงนั้นคือผู้ใด จบตอนครับขอบคุณครับ